รู้สึกของเราเหมือนฝนจะหมดไปแล้วเนอะเนี่ย เดินบิณฑบาตเนี่ยขี้กระเดือนออกเต็มถนน ต้องเดินคอยหลบจะไปเหยียบเอาขี้กระเดือนเข้า คนโบราณเขาดูดูตรงนี้เขาบอกเวลาฝนฝนมันจะหมดดินข้างล่างมันเริ่มแห้ง ไอ้ไส้เดือนก็เริ่มหนีขึ้นมากลัวจะดินแห้งเบียดตัวมันตาย ก็เลยหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาจากใต้ดิน มาตากแดดก็เลยตายหมดเลยตอนนี้ น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองก็ยังปัญหายังไม่หมด หนาวเข้ามาปีนี้จะหนาวจัดอีกหรือเปล่า เสื้อผ้าที่คุกขี้โคลนขี้ตมก็เสียหายหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคนไทยเรา เป็นเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ อยู่อย่างสม่ำเสมอพอมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องช่วยเหลือกันสงเคราะห์กัน ก็ ทุกส่วนก็รู้สึกว่าออกมาช่วยเหลือกันบริจาคกัน ช่วยเหลือกัน ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ถึงเขาเราเขาก็ช่วยเราถึงเขาเขาเราก็ช่วยเขา เมื่อมีการช่วยกันมีการสงเคราะห์กันอยู่ตราบใดก็ตาม แม้จะมีภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้นมามันก็พอบรรเทา ภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นให้เบาบางจางลงไป ตอนนี้ขณะนี้เมื่อวันก่อนหลวงพ่อก็ไปนอนที่บ้านเทวธรรมที่อยุธยา ก็ปรากฏว่า น้ำเริ่มไหลเข้ามาท่วมถึงบ้านเอวแล้วบางแห่ง พอดีหลวงพ่อไปก็ อ้าว หลวงพ่อมาบิณฑบาต ใครจะมาเอาข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรก็ได้เด้อ หลวงพ่อรับหมดพอรับแล้วหลวงพ่อจะนำเอาไป แจกจ่ายแก่พวกที่ได้รับภัยอันตรายจากอุทกภัยทั้งหลาย ก็ไปแจกไปแบ่งปันสรรส่วนไป ก็รู้สึกว่าได้ข้าวสารได้ของแห้งได้อะไรต่ออะไร โดยเฉพาะข้าวสารก็มาม่าดิได้มากองกองเทเดินเทินทึกเหมือนกัน ก็เลยให้ทาง แต่ทางโรงเรียน ทางโรงเรียนไอ้บางบานนั่นนั่นเนี่ย ซึ่งน้ำก็ท่วม มันมีเด็กอยู่ประจำ พวกครูอยู่ประจำก็ เยอะอยู่ก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ ก็เอาเอาไปเอาไปดูแล้วจำเป็นอะไรอะไรพอใช้ได้เอาไปใช้ แล้วนั่นก็แบ่งปันกันไป ส่วนอื่นก็แบ่งปันกันไปที่ไหนเขามีความเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไป ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า น้ำท่วมขึ้นมา ขยายวงกว้างออกไปวงกว้างออกไป ก็เห็นว่ามีความจำเป็นแหละมีความจำเป็นคนขาดแคลนมาก หลวงพ่อก็เลยให้คณะศิษย์ อยู่ที่อยู่ที่อยุธยาประกาศออกไปเอาหลวงพ่อสุธรรมได้ชักชวนกันไป ว่ามาร่วมร่วมบริจาค ไปช่วยเหลือ พวกชาวบ้านชาวช่องที่น้ำท่วมได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าใครคิดว่าอะไรที่จะให้ประโยชน์ ต่อผู้คนชาวบ้านชาวช่องที่ได้รับ ภัยจากน้ำท่วมนั้นก็นำมาบริจาคได้ที่บ้านเทวธรรม แล้วก็กระจายออกไปแจกจ่ายออกไป ก็ว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็จะออกไป แจกอยู่ห้าหมู่บ้าน ก็จัดไว้จัดไว้ให้ได้สามร้อยชุด ตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็เอาถ่ายรูปส่งมาว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเอาข้าวสารถุงละห้ากิโลห้ากิโล มาแจกมามามาถวายไว้ที่นั่นหลายร้อยถุงทีเดียว ก็เลยบอกเออเอาจัดเป็นชุดชุดแล้วก็ออกไปแจกจ่าย แบ่งปันกันไป ตามที่เขามีความจำเป็นมากจำเป็นน้อยเราก็ดูไอ้ที่เขามีความจำเป็นหรือขาดแคลนมากเราก็ไปไอ้ที่เขาทุกข์ยากลำบากมากซะก่อนแล้วค่อยๆขยับออกมาขยับออกมา อันนี้ก็นี่แหละ น้ำจิตน้ำใจของของคนไทยเรา ก็น่ายกย่องน่าชื่นชม ว่าพอมีเวลามีภัย อุทกภัยหรือภัยอะไรก็แล้วแต่หรือภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมา ก็รู้สึกว่า คนไทยเราก็ช่วยกัน ช่วยเหลือผู้ที่ไม่เดือดร้อนก็ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน เหมือนถึงข่าวเรา เราเดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเขาก็มาช่วยเราก็แบ่งปันสรรปันส่วนกันไปแบบนั้น เราก็จะประคับประคองอยู่ได้ ค่อนข้างที่จะมีความสะดวกสบายมีความสุขแม้จะมีความทุกข์เดือดร้อนมา มันก็บรรเทาไปจากมากให้กลายเป็นน้อย จากน้อยก็ให้หลุดพ้น จากภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นไปได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ยังมีการช่วยเหลือมีการแบ่งปันกันไป ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไป ภาคเหนือก็รู้สึกว่ายังเดือดร้อน ขี้ตมก็นู่นสูงขนาด บั้นเอวถึงตะโพกนู่นขี้ตมเข้าไปถมในบ้าน เมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนหลวงพ่อก็มีญาติอยู่ที่อยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นเป็นโยมอาอาผู้ชาย ก็ป่วยติดเตียง ป่วยติดเตียงปรากฏว่าน้ำก็ไปท่วม ท่วมมิดเตียงเลยเดี๋ยวไป ทางนู้นก็โทรมาได้ได้เอาได้นำเอาโยมอาไปอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ถามว่าโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลล้านนา พอกลางคืนมาแต่นั่นเนี่ยก็ส่งลูกมาอีกโรงพยาบาลล้านนาน้ำท่วม <laughs> ท่วมจนมิดเตียงโอ้ตายแล้ว เออบอกเอาเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบหลวงพ่อจะเข้าขึ้นเชียงใหม่จะแวะแวะไปเยี่ยมอยู่ดอกมา โอ้ยอะไรนักก็ไม่รู้ ผีซ้ำด้ามพลอยคนโบราณเขาว่า เดือดร้อนอันนั้นแล้วก็มาเดือดร้อนอันนี้ซ้ำเข้ามาซ้ำเข้ามา แต่เอาไม่เป็นไรหรอกชาวไทยเราก็มีน้ำจิตน้ำใจอยู่แบ่งปันกันไป สงเคราะห์กันไป แบ่ง ไอ้ไอ้บรรเทาไอ้ความทุกข์ให้มันลดน้อยลงจางลงไป อันนี้แหละคือน้ำจิตน้ำใจของชาวไทยเราซึ่งก็ล้วนแต่มาจากความเป็นความเป็นบุคคลผู้มีพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานภายในจิตในใจ ทั้งนั้นเพราะว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงความเมตตาไว้ เหมือนเหมือนกับที่หลวงตาท่านมักจะพูดอยู่เสมอว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้าตราบใดก็ตามยังมีความเมตตาอยู่ในหัวใจของพวกเราชาวพุทธพวกเราชาวไทยก็จะแบ่งปันกันไปช่วยเหลือสงเคราะห์กันไปอยู่อย่างนี้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดอย่างแน่นอน ความเมตตาอันนี้แหละเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะประคับประคองให้โลกเราแผ่นดินของเราประชาชนของเราผู้คนทั่วไปอยู่ได้อย่างมีความสุขความเจริญเพราะฉะนั้น ในพุทธศาสนาเราท่านจึงข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาเราท่านจึงท่านจึงเน้นลงไปเบื้องต้นก็คือการให้ทาน ต่อมาก็การรักษาศีล ต่อมาก็การภาวนานี่ก็คือข้อปฏิบัติทั้งสามประการอันนี้เป็นหลักในการปฏิบัติในพุทธศาสนาเราที่จะนำพาไปสู่ความสุขความเจริญจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์เพราะชีวิตเริ่มต้นแต่ของของการปูพื้นฐานของชีวิตก็คือเราเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะก็ต้องเราก็ปรารถนาความร่มเย็น มีความสุขในการอยู่ร่วมกัน ความสุขความเจริญในการอยู่ร่วมกันจะเกิดขึ้นมาก็เพราะต่างคนต่างมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันแต่น้ำจิตน้ำใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่มันแสดงออกมาได้จากการให้ทานจากการสงเคราะห์จากการช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติในเบื้องในข้อแรกท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่าการให้ทาน เมื่อมีการให้ทานอยู่ในสังคมใดสังคมนั้นก็อบอุ่นร่มเย็นจากนั้นไปก็ในในระดับขึ้นมาก็ในระดับศีลเพราะพวกเราอยู่รวมกันเราเราก็อยู่ในลักษณะ ของ ของปุถุชนคือคนมีกิเลสไอ้กิเลสแต่มันมักจะไปสร้างความเดือดร้อนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้มีความอดกลั้นต่อกิเลสในหัวใจของเรา กิเลสตัวใดก็ตามที่มันแสดงตัวตนออกมาไม่ว่ากิเลสความโกรธความโลภความหลงราคะมันแสดงที่ไหนมันแสดงอยู่ที่ใจเราก็ต้องอดกลั้นมันไว้ อดกั้นไว้ควบคุมไว้อย่าให้มันล้นออกมาจนนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเพียงเท่านี้เราก็เป็นคนมีศีลแต่ถ้าเราไม่อดกั้นมันนะเช่นว่าความโกรธเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจเราไม่อดกั้นมันมันก็นำเอาล้นออกมามันก็นำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันในการ ในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้างศีลข้อหนึ่งที่ศีลข้อที่หนึ่งของเราก็ขาดวิ่นดังดังพ้อยไป นี่แหละถ้าพวกเรามีความอดกั้นต่อกิเลสไว้ไม่ปล่อยมันล้นขอบล้นเขตมาศีลของเราก็บริสุทธิ์เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์ความอยู่ร่วมกันของพวกเราก็อบอุ่นไม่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 มีอะไรเป็นเหตุให้ให้ปีนเกลียวต่อกันไม่มีอะไรเป็นเหตุให้ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้เบียดเบียนกันความอยู่ร่วมกันเราก็ไม่มีความระแวงกันไม่มีไม่มีความวิตกไม่มีความกังวลในเวรในภัยที่เกิดขึ้นมาจากการปีนเกลียวจากการเบียดเบียนกันการอยู่ร่วมกันก็มีความอบอุ่นร่มเย็นในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลนี้เป็นธรรมข้อปฏิบัติให้การอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความอบอุ่นร่มเย็นไม่มีไม่มีไม่มีปริโภคความกังวลในการอยู่ร่วมกันหรือไม่มีความระแวงในการอยู่ร่วมกันจากนั้นมาเมื่อเราปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันดีแล้วเราก็มาฝึกหัด ในการในการภาวนามีการภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองเบื้องต้นก็พยายามให้มีความสงบโดยให้มีให้ยกบทธรรมใดให้จิตมันยึดไว้เช่นว่าเราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธมาให้จิตยึดไว้เราก็ต้องมีสติกำกับจิตควบคุมจิตให้มันสัมผัสรับรู้รับทราบในคำบริกรรมนึกอยู่ในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธเรื่อยไปไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามเดินอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในรถอยู่ในเรืออยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในป่าอยู่ในเขาล้วนแต่ภาวนาได้ทั้งนั้นแหละเพียงแค่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เท่านั้นแหละเราก็ระลึกอยู่ภายในจิตในใจด้วยพุทโธพุทโธเมื่อจิตมันมีหลักยึดไว้คือคือมีพุทโธเป็นเป็นหลักยึดไว้จิตมันก็ไม่ฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตหรือจะเป็นในกุศลอกุศลเมื่อจิตมันอยู่กับที่ได้ บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็มีความคุ้นเคยในการอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธมากขึ้นจิตละเอียดมากขึ้นสักวันหนึ่งจิตมันก็จะสงบรวมตัวได้ พอจิตที่มีความสงบรวมตัวแล้วเนี่ยอิ่มพอนั้นจิตจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิเมื่อจิตมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วแม้ชีวิตของพวกเราที่เราดำเนินชีวิตไปประกอบกิจการงานอาชีพอะไรต่ออะไรอยู่ที่ไหนไปที่ไหนเราก็ต้องสัมผัสกับกับสิ่งที่จะรั่วไหลเข้ามาในสภาพแวดล้อมในตัวของเรานั่นแหละที่จะต้องสัมผัสเข้ามาในชีวิตของพวกเราซึ่งมาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมาสู่ตาหูจมูกลิ้นกายของพวกเราจิตก็จะเป็นผู้รับทราบในสิ่งที่สัมผัสในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราสิ่งเหล่านั้นก็มีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งหน้ายินดีมีทั้งหน้ายินร้ายมีทั้งชอบมีทั้งชังนี่แหละแต่จิตของเราจะไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจิตก็จะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นคือยืนอยู่ได้อย่างตรง ตรงแนวเราก็จะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าเกี่ยวข้องกับความได้หรือความเสียความน่ายินดีหรือน่ายินร้ายความชอบหรือความชังก็ตามเราจะไปเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบนี่ก็คือปัญญาคือเราจะมีปัญญาไปเกี่ยวข้องไปเป็นเครื่องมือกุยกุยทางในการดำเนินชีวิตของพวกเราตลอดไปชีวิตของเราก็จะมีแต่ความปลอดภัยนำพาไปชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อ่ารับพรรับพรรับพรเดี๋ยวจะได้ทานข้าวกัน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติ วิวั ชันตุสัมภโร โค วินัสตุมานภวัตวันตารายโย สุขี ติคายุโก วะอภิวานธนาเส ริสานิจังบุญทานปัจจายโน ตาร ธรรม วา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยาสา เด คาโลคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเสสตุ ชายาเสถิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวตาย สัทธาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลจัดอาหารทานกันซะก่อน ไหนล่ะไอ้แฝดไปไหนล่ะฮะเสียเล็กไอ้แฝดไปไหน โอ้บอกให้มันมาเอาตังค์ไปตัดผมเว้ยพ่อไม่มีตังค์ให้ตัดผมว่ะ